อันนี้เป็นแบบปรับสบายๆง่ายๆ ราคาประหยัดประหยัดสำหรับพี่ๆอยากได้โซฟาที่สามารถจะปรับเอนนอนได้ มีให้ลองสองแบบเลย
ครับ
มีทั้งแต่แบบผ้าและแบบหนังให้เลือก
ใช่ครับ
ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่ามาในระบบ manual สำหรับพี่ๆคนไหนที่บอกว่าพี่ไม่ชอบระบบไฟฟ้า
อ่า
พี่ชอบโซฟาที่มันแบบไม่ต้องมีสายอะไรระยงระยางประหยัดพื้นที่ตัวเล็กๆ
ครับ
เบาๆ เคลื่อนย้ายง่าย
ใช่
และนั่งสบายด้วยก็ต้องตัวนี้เลยครับ
นั่งสบาย
รุ่น Emmi ของเราเป็นอีกหนึ่งรุ่น manual ที่ใช้งานง่ายนะ ปรับเอนนอนได้สอง step อ่ะเดี๋ยวผมปรับ step แรกให้ดู step แรกเนี่ยแค่คุณตัวดันตัวไปข้างหลัง ขามันจะยกลอยขึ้นมา อันนี้คือ step ที่หนึ่งนะครับ
ครับ
เอนหลังไปเล็กน้อย
ผมเคยเปิดด้วยกัน
อ่ะ step สอง step สองสามารถจะดันขึ้นไปต่อได้อีกครับ ไปอยู่ในแบบนี้เลย
ครับ
อ่ะอันนี้ชนไม่ต้องกลัวหงายเนี่ยเนี่ยเนี่ยโยกให้ดูเลย
ไม่พลิก ไม่พลิก
ไม่หงายไปด้านหลังนะฮะอ่าแล้วก็นอนสบายมากๆ สามารถจะงีบหลับสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้เลย ถ้าคุณอยากจะเก็บอยากจะลุกเพียงแค่ยกหลังของคุณขึ้นมาเล็กน้อยนะฮะอ่ามันก็อยู่กลับมา
ใช่ครับ
step หนึ่งปกติอยู่ เก้าพันเก้าร้อย
ครับผม
เราทำโปรที่สาขานี้เท่าไหร่ครับคุณโล
ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ
ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วถ้าใครบอกว่าเป็นผ้าพี่ไม่ชอบมันดูแลยากพี่อยากได้เป็นหนังแล้วก็มีเป็นหนังซิลิโคนมาให้ดูเหมือนกันฮะ
ครับ
ตัวนี้รุ่นเดียวกันเลย แต่ว่าใช้เป็นหุ้มหนังซิลิโคนแบบสวยงามสีฟ้า
นี่เลย
แต่อันนี้สีฟ้าสวยงามสวยงาม
ใช่
ดูแลง่ายไม่อมฝุ่น เอาผ้าชุบน้ำเช็ดทำความสะอาดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็กันรอยขีดข่วนได้ดี
ใช่ครับ
กันปากกาเคมีได้ด้วย